มากเลยนะคะว่าสั่นห้องกากๆอยู่ อืมจังไดจังอัน ออกมาพี่น้องเอ้ยหมอพักกันตื่นไหมพี่น้องหัวคือตื่นมันมันออกมาจากห้องโอละเนาะคุณหมอกันแล่นนี้เบิดพี่น้องแม่นบอเหรียญในซื้อบอเหรียญในซื้อเด้อ <laughs> คุณหมอบอกว่าอะไรนะตื่นยังลำแล้วแต่ร้องเพลงแล้วออกมาร้องเพลงแล้วนะครับผมกะ โอเค มาอัปเดตแค่นี้สั้น ๆ นะครับ ผมก็ออกแล้วจ้าลืมตาสู้เราจ้านะครับ ผมยินดีต้อนรับน้องนาริตะเจ้าของบริษัทนาริตะแบรนด์ <laughs> เจ้าของแบรนด์นั่นน่ะพี่น้องบอสในใจสปอร์ตยอดเยี่ยมนะครับ ผมกะ สู้ต่อไป รอติดตามชมนะครับ ผมผลงาน <laughs> นากะทิเมื่อนี้นากะทิใหญ่แน่เพราะว่าดีใจ
นี่ลุยไปหาลูกมาแล้วนี่
เมื่อนี้ก็ดีใจเพราะว่าเมื่อนี้นาบาน เอาอุ้มแม่มันน่ะนะตื่นเบิด
อ่าเขา
โอ้ยมันเป็นอุ้มลูกใช่ไหมอุ้มมาสนะดอก
ใจไว้ ดูจะสอนดูน้ำตาลอีกสองครั้ง และก็ดูว่าน้องกินนมเข้าไปแล้วจะสำลักไหม
อืม
ถ้าว่ามีอาการหาให้น้ำหนักนี้ทำไป
ยา นั่นไง
มื้ออื่นเขาขายงดเยี่ยม เยี่ยมได้เที่ยงฮอดบ่ายโมงเขาเยี่ยมได้แต่พ่อกับแม่ฉันถ้าฉันสิเข้าไป
เธอกับพอเนาะด้วย
เอาฉันเป็นผู้ไปมอบเขาวัง้หันแหนะ
โอ ความเป็นธรรมบอก
ฉันเป็นผู้ไปมอบเขาวังหันการนี้ใครจะพ่อกับแม่เข้าไป เขาให้เยี่ยมได้มือละเที่ยงเท่านั้น เที่ยงฮอดบ่ายโมงถ้ามืออื่นมาหันได้ใหญ่ขึ้นมา
ก็เลยบ่ได้เอาลูกมานอนอยู่น้ำขัง
แต่ว่าถ้ามืออื่น
ได้อยู่
ดีขึ้นยามมื้อเช้าเขาก็ย้ายขึ้นมาแล้ว
ต่อก่อน อยู่กับหมอดีที่สุดแล้วล่ะเนาะให้คุณหมอตรวจก่อน
อบอยู่กับหมอว่าเบิ่งภาวะย่านน้องหอบย่านหายใจเพราะว่าน้ำหนักน้อยกะเขาก็สิอบไว้คืนนี่ล่ะก็ดูอาการตลอด แต่นั่นก็แข็งแรงอยู่บ่มีปัญหาหยังดอกหมอว่า คือน้ำหนักหน่อยซื่อๆแต่ว่านั่นก็แข็งแรงอยู่
จับมือไปครับดู
อืม
โทษไปกับมารับพี่น้องคนปวดท้องหลายตอนนั้นนตอนที่ว่าท่านโทรไปนะนั่งมารับสายนั่งรับบ่ได้
เจ้าก็บ่มีโทรศัพท์ถิ่ม
ฮะ
เจ้าก็บ่มีโทรศัพท์ถิ่มศูนย์
อืม
แต่ว่าก็คุณหมอก็ว่าเก่งแฮงเก็บอาการแต่จักสิว่าจั่งใด
บ่ห้องบ่ได้ห้องเล่นบ่
บ่ฮ้อง
บ่มันไป
บ่ฮ้องมีแต่แบบ
แต่ว่าหมูที่ออกง่าย
ค่ะ
หมูที่น่ะ
เอาเร่งคลอดแล้วแหม
เร่งขอดบ่ข้าวเดียว
ตอนนี้เจ้าสิข้าวเดียวอันนี้
เฮ้ยมึงอย่าว่าข้าวเดียว
สิมาเป็นข่าวอีกสามชั่วโมง
บ่แต่ว่ามันจะเจอกันจะกันจะกันข้าวเดียว
อ๋อสิก็มาถ่ายอีกสามชั่วโมงบ่กดสิมาละหกชั่วโมงบัดที่นี่ปัญหา
ว่า
อย่า
มันขาดเกินอยู่จังซี่แหม
ที่เราไปตีสองสามถุงมือไม่มันยังออก
แต่ว่าเขาเขียนออกมาเขาไปตีสองสองทุ่มมือไม่จะบอกแต่ว่ามันก็บ่เจ็บไงคนช่วงเดียวมันจังเจ็บ
เก็บค่าเก็บเนี่ยจนมันมันบ่เอาสินโลด
เอามันไปเจ็บช่วงใกล้สิออกไงอยู่
เอาเหรอ
ถ้ากูที่ละบาดนี้นอนเจ็บอยู่หั่นส่วนสิเปิดแต่ละเส้นอยู่หั่น บัดปวด
มันหาเลยได้ด้วยหกเจ็ดเก้าอยู่
มา เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่ามันสิปวดขึ้นก็หันอีกแล้ว
เจ็ดแต่ตีห้าจนฮอดสองทุ่ม
ตัว
แล้วก็ที่กว่าหันป้ามันสิเจ็บกว่านี้อีกอยู่
เขาบอกว่าปวดที่กระดูกสิแตกคุณหมอเขาว่า
มันสิทีกว่านี้อีกอยู่
ลอยลาวไปเบิดนี่
ก็คิดว่านี้ดีแล้ว
อุ๊ย บ่บ่เพราะฉันรู้ฉันบ่แม่นรู้สภาพร่างกายเจ้าของจริงๆเป็นคนที่อดทนแรงแต่ว่า
บ่ ร่างกายเจ้าของก็อ่อนแอมาแล้วไงมันก็เลยมาอืม
แต่ว่าป้ามันสิเจ็บกว่านี้อีก คือเราย้านเราช็อกเพราะว่ามันสั่นอยู่เบิดมันสั่นจั่งซี้
อีกเครื่องนึงคุณแล้วเสื้อเจ้าสิออกอะมันสิเก็บว่าหันอีกเครื่องนึงคุณได้
เส้นอยู่นี่แหมมันเส้นอยู่สิ
บ่อันนี้ก็ถือว่าเก่งบ่ได้คักบ่ปากบ่ติงเฮ็ดเลย
คนต่อไปก็ทำแฝดจะได้เป็นสามแล้วจบเนาะ
บ่ค่ะ
แม่นพอไพ่แค่นี้
เอามาทันแล้วเอาเอาทันแล้ว
เข้ามาเฮ็ดแบบนี้เลย
หาผู้เอาแน่เด้อ
เฮ็ดแฝดเลยไปบ้านออกมาเสียสองคนออกกับพ่อเลย
บ่กับพูดถึงว่าให้ไปพ่อท้องแทนสิก็ได้สิสิดีเนาะพ่อท้องแทนจังสิได้ก็สิดีเนาะ
มามามาเปลี่ยนกัน
อืมเฮ้ยมันก็ต้องไปทางธรรมชาติน่ะล่ะ
เขาอีกไงบ่วูกูว่า
ปีหน้าก็เอาให้มันเลี้ยวมันต่อกันมันเลี้ยวที่เดียวโลด
นั่นนั่นนั่นมามันบ่เจ็บ
ว่าเดี๋ยวพาตอนไหนมาให้กันเขาไม่
คุณพ่อก็จะหน้าบานๆหน่อยวันนี้นะครับ ผมอ้วนนะครับ ช่วงนี้ อืม ช่วงนี้ก็อ้วนแน่นะครับ ผมก็ดีใจดีใจถามว่าความรู้สึกเราก็นะครับผมก็ดีใจอยู่นะครับ
บ่
ผมความรู้สึกคนเป็นพ่อคนครั้งแรกเนาะ
หกโมงเนาะหกโมงเช้า
ตะกี้ก็เลี้ยงแต่น้องพี่น้องมันจะเลี้ยงเรื่องอยู่ขวางเด้
เอามาสั่นที่กระดูกแห้ง
อันเด็กหน่อยถ้าลกนี่
แบ่งแล้ว
เลี้ยงมาหลายแล้ว พี่น้อง อืมแต่ว่ามันก็บ่คือลูกเจ้าของเนาะ
ออกหลอด
อืม
ไม่หนังแต่เล็กหน่อย
เลย
ปวดคักปวดเนี่ย
มันเป็นยังไม่เป็นเรื่องของ
โอเค คุณแม่สู้ตายวันนี้
บ่ตาย
อ๋อสู้สู้สู้ไม่ตาย
ว่าตายแล้วว่าตาย
โอเคบ๊ายบายแฟนคลับหน่อย
บ๊ายบาย
มีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมจ๊ะ
ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะอัดคลิปเล่าเล่าประสบการณ์คลอดให้ฟังอยู่
โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้า มือเงินไปแล้วพี่น้องมือเงินเด้อมือเงินจ้าสวัสดีจ้า
Zombie.